ก็สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องความรักของตัวผมเองนะครับ ก็มีหลายๆคนเนี่ยทักเข้ามานะครับ อันนี้ไม่ได้สร้างภาพสร้างกระแสสร้างวิมานอะไรนะครับ ก็เล่าให้ฟังนั่นแหละว่าแบบก็มีคนทักเข้ามาบ้างนะครับ มันก็มีทั้งคนจริงๆก็มีคนทักเข้ามาเรื่อยๆนะครับ มีทุกวันนั่นแหละนะครับ อยากจีบ อยากชวนนัดบลาบลาอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วก็บางคนก็ถามว่าจีบได้ไหม เป็นแฟนได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย คือโดยส่วนตัวต้าแล้วอะต้าก็อยากมีแฟน เพราะคือจริงๆอะไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรอะไม่ได้ใฝ่หาไม่ได้แบบหาขนาดนั้น แต่คือก็อยากมี ก็คือใช้ชีวิตแบบทั่วไป ถ้ามีก็ดี ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับคือถ้ามีอย่างน้อยก็ได้มาเติมเต็มให้ตัวต้าเองอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้รู้สึกขาดเยอะแยะนะ แต่คือรู้สึกว่าถ้ามันมีอะมันก็ดีอะไรอย่างเงี้ย แต่ทีนี้ด้วยความที่เราอะสิ่งที่ทุกคนมองเห็นเรา มันคือเป็นแบบนี้ใช่ป่ะ เป็นแบบนี้แหละ เพราะฉะนั้นแล้วอะก็เลยรู้สึกว่าถ้าจะมีใครสักคนเข้ามา หรือถ้าต้าจะเข้าไปอยู่กับใครสักคนก็อยากให้เขาแบบยอมรับได้ในสิ่งที่ต้าทำอยู่ตอนนี้ครับ ไม่อยากให้ชอบต้าเพราะว่าเฮ้ยมึงเป็นกิติพงษ์นะอะไรเงี้ยมึงเป็นต้านะก็เลยชอบแค่นี้ไม่ใช่ชอบที่เป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆลึกๆข้างในแล้วอ่ะผมเป็นแบบที่ทุกคนเห็นน่ะก็ถ้าจะมาคบกันแล้วจะต้องมาแบบกังวลไม่อยากให้เธอทำแบบนี้ให้คนอื่นดูไม่อยากเธอต้องมาโชว์ให้คนอื่นดูไม่อยากให้เธอจะต้องมาตั้งไข่ให้คนอื่นดูอย่างเงี้ยคือถ้าคบกันแล้วผมจะต้องไม่เป็นตัวของตัวเองอ่ะต้าก็ไม่อยากมีนะแต่โดยส่วนตัวแล้วอยากมีแต่ขอว่าคนที่จะเข้ามาเนี่ยขอแค่รับที่ต้าเป็นแบบนี้ได้รับที่ต้าโชว์แบบนี้ได้เจ็บแล้วก็รับที่ผมเป็นผมได้ก็โอเคคือถ้ารับได้ก็คือโอเคเลยนะแล้วที่สำคัญระยะทางมันก็มีส่วนนะครับคือตัวต้าเองเนี่ยต้าอยู่โคราชใช่ไหมครับบ้านอยู่บุรีรัมย์แต่ว่าตัวเนี่ยอยู่โคราชเพราะฉะนั้นแล้วถ้ามีแฟนระยะทางสำคัญก็คือเจอกันก็ควรจะเจอกันได้ควรจะได้ใช้เวลาร่วมกันบ้างอะไรอย่างนี้ไงนะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครที่คิดอยากจะเข้ามานะครับก็สามารถเข้ามาได้แต่ว่าก็ต้องยอมรับผมให้ได้แล้วก็อย่าทำให้ผมต้องอึดอัดเรารักกันมันจะต้อง balance กันนะครับความรู้สึกทั้งสองคนมันต้อง balance กันมันจะต้องไม่มีคนหนึ่ง high คนหนึ่ง low หรือคนหนึ่งต้อง fail อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เปิดใจครับเปิดใจรับทุกคน